ครับ วิดีโอนี้ก็จะมาสาธิตการแฟลชรอม Huawei วาย หก พี ด้วย MRT Dongle นะครับ ในคลิปที่แล้วเราทำไปแล้วนะครับ วาย หก พี แฟลชด้วย Octopus เอฟ อาร์ พี Tool นะครับ ส่วนตัวนี้เรามาลองกับ MRT ดูนะครับนะครับ อันดับแรกก็ต้องมีไฟล์ก่อนนะครับ สมาชิก วี ไอ พี ก็เข้าไปโหลดในห้อง วี ไอ พี นะครับ ไปที่ Huawei นะครับ ตัวนี้โมเดลเครื่องจะเป็น Huawei Y Huawei โมเดลจะเป็น เอ็ม อี ดี แอล เอ็กซ์ เก้า นะครับ ก็มาที่ Huawei M Series นะครับ ตรงนี้นะครับ มาโหลดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ไฟล์ปลดรายเดือนแฟลชด้วย MRT ตัวนี้นะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ หลังจากที่โหลดไฟล์แล้วก็แตกไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้มาเปิดตัว MRT Dongle นะครับ MRT ต้องมี Dongle นะครับ ถึงจะเปิดใช้งานโปรแกรมได้ ก็มาที่ Huawei Tool นะครับ Huawei Flash Tool แล้วก็มาตรงจุดไข่ปลาสามจุดตรงนี้นะครับ เพื่อทำการเลือกไฟล์ ก็ให้ไปเลือกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ เลือกแค่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวนะครับ แฟลชนะครับ เลือกไฟล์นี้ไฟล์เดียวนะครับ กด Open ไปนะครับ จากนั้นที่ตัวเครื่อง ที่ตัวเครื่องปิดเครื่องให้ดับสนิทนะครับ กดเพิ่มเสียงแล้วก็ออนเครื่องพร้อมกันนะครับ สองปุ่ม พอเครื่องติดนะครับ ปล่อย power นะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงยังค้างไว้อยู่ โอเคนะครับ ก็มาที่ update mode นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็อัปเดต ยู เอส บี mode นะครับ ก็คือเราจะอัปเดตผ่านสาย ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้นะครับ หน้านี้นะครับ จากนั้นก็เสียบสาย ยู เอส บี นะครับ เช็คไดรเวอร์นิดนึงนะครับ ตรงคอม คอมพอร์ตจะเจออยู่ สาม ตัวนะครับ ถ้าฟ้อง Error นะครับ หรือว่าไม่เจอพอร์ตนะครับ ก็ไปติดตั้งไดรเวอร์ก่อนนะครับ ส่วน ลิงก์ไดรเวอร์เดี๋ยวจะแนบไว้ใต้คลิปนะครับ จากนั้น กด Start ได้เลยนะครับ โปรแกรมจะทำการแฟลชนะครับ ทีละไฟล์ทีละไฟล์ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ
ที่วาดฝันวันนั้นฉันคิดไป เอง ก็ลืมไปก็คงจะใช่มันไม่ต้องพยายามและไม่ต้องกลับมาเห็นหน้าเลยมันค่าเธออยากจะไปกับใครที่ไหนก็รีบไปเถอะฉันว่าทุกทางนี่มันชีวิตจริงมันไม่ใช่ในนิทานว่าเป็นคนกลางนั่นมันเรื่องเมื่อวาน อยากจะบอกว่าเมื่อวานที่ดาวอังคารกินข้าวจนหมดไปแขน
<coughs>
แล้ววันที่เธอหายไปก็ไม่ได้บอกกันสักคำเพราะแม่ของคนสวยเอกไปดูแล้วใจดำทรมานเจ็บจนช้ำโดนหักหลังเพื่อนเตือนเรื่องความแข็งเธอบอกว่าอยู่กับแบล็กปีนั้นมันเป็นคนไม่ดีแต่ว่าเพื่อนเธอคอมาบอกว่าเธอไม่เคยจะพอสักทีอ่า Can you just me alone แล้วเธอก็หาย ปล่อยฉันให้เหมือนเดิม ไม่มีความหมายสุดท้ายเธอทิ้งฉันไม่ลา คิดไปเอง แค่คิดไปเอง ที่วาดฝันวันนั้นฉันคิดไปเอง ก็ลืมไปว่าคนที่ใช่นั้นมันไม่ต้องพยายามแล้วไม่ต้องกลับมาเห็นหน้าคุณค่าเธออาจจะไปไกลที่ไหนก็รีบไป สักวันเราคงได้รักกัน
ครับหลังจากที่ โปรแกรมทำการแฟลชจบนะครับ เขาถามว่าเราจะรีบูตเครื่องไหมนะครับ เราก็ตอบ yes ไปนะครับ ต่อเครื่องก็จะทำการ รีบูตเครื่องแล้วก็ Factory Reset ทีหนึ่งนะครับ
ทุกวันสำคัญเธอจะมีฉันที่บอกว่านั้นฉันแค่ฝันวันเดย์วันดีจากปีนั้นมาซาเร yeah คิดไปเอง แค่คิดไปเอง ที่วาดฝันวันนั้นฉันคิดไปเอง ก็ลืมไปว่าคนที่ใช่นั้นมันไม่ต้องพยายามแล้วไม่ต้องกลับมาเห็นหน้าคุณค่าเธออาจจะไปไกลที่ไหนก็รีบไปถือซะว่าทุกทางมันไม่มีชีวิตจริงมันไม่ใช่ในนิทานว่าเป็นคนพาลนั่นคือเรื่องเมื่อวาน อยากจะบอกว่าเมื่อวานอยู่ที่ดาวอังคารกินข้าวที่ภัตตาคาร
โอเคครับ ตอนนี้ตัวเครื่องกำลัง รีบูตขึ้นมานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ถ้าเมนเครื่องติดขึ้นมาแล้วก็ตั้งค่าตามปกตินะครับ คลิปนี้ก็ คงจะไม่รอนะครับ เพราะว่าอาจจะนานนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ